Tranquilo, que todavía queda mucho por jugar.
โหนับสองว่ะวัยรุ่น โอ้โห โอ้ เฮ้ยขอดูภาพช้าคุณทำได้ไงช็อตนี้ กู turn
Y se interpuso bien en la trayectoria.
turn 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 เปิดอีกแล้ว เติมอีกแล้วใช่ครับน้อง ทำไงได้อ่ะเกมมันมันให้เติมอ่ะ ผมกลับบ้านสองทุ่มพอดีได้กำพลน้องชาย มาลั่นกับพี่หน่อยอัดคลิปเอาไปลงช่องได้ แค่นั้นแหละมาแต่เกมนี้ขอตั้งใจเล่นนะคุณผู้ชมเกมสุดท้ายละ นับหนึ่งเลยแล้วกัน นับหนึ่งเลยดีไหม น้องชายดูกำพลเอ้ยน้องกำพลดูฝีมือพี่ด้วย รอดูเกมนี้เลยบอกตรงว่าแผ่นนี้เกิดมาเพื่อพี่โดยเฉพาะ ชิบหาย อันโอ้โห ดาวทัดใส่กันเลยแน่สองรอบพอ งานแก้เป็นงานของถนัดของพี่อยู่ละ หลอดม่วงเลยเหรอ ผมไม่พลาดที่เห็นเลยว่ะ โยนไปแล้วโอ้โหแม่งไม่ได้สวนดิคุณผู้ชม เอาเอาพลาดนั่นนั่นเอาโอ้โหยังได้อีก พลาดหน่อย โอ้ยแม่งไม่ได้สวนเลยว่ะ แต่ว่าไปว่ามาก็อยากอยากดวลกับจานเอ็มอยู่พอดีนะครับเนี่ยจานเอ็มเขานอนยังวะคุณผู้ชมไปเรียกจานเอ็มมาดิ อยากรู้เหมือนกันว่าแผ่นสองพันยี่สิบหกเนี่ยมันเป็นแผ่นของใคร เกมนี้มันเกิดมาเพื่อใครอ่ะ ผมเคยโดนกับจานเอ็มตั้งแต่สมัย pes แล้วนะคุณผู้ชม แพ้หนึ่งแล้วก็ชนะหนึ่งนะครับ ส้มหล่นครับน้อง
Con un comienzo así, puede pasar cualquier cosa. Salieron a comerse al rival, pero tranquilo, que todavía queda mucho por jugar.
โหนับสองว่ะวัยรุ่น โอ้โห โอ้ เฮ้ยขอดูภาพช้าคุณทำได้ไงช็อตนี้ นิ่งจัดโอ้โหแล้วดูท่าดีใจ อะไรดิท่าดีใจอะไรดิ แคปชั่นไม่รู้แคปหมูแน่นอน <laughs> ท่าดีใจดีเฉย ดู แหวกสอง turn แหวกสองไม่พอดับอีกหลบสามคนแล้วปั่น
Con una serie de amates
เฮ้ย บอกตรงว่าเกมนี้มันเกิดมาเพื่อผม ดูแหวกสองสองคนนั่นน่ะพยายามเบียดแบบแซนด์วิชแต่สุดท้ายเอากุลิตไม่อยู่อ่ะ แล้วก็แบบแถมท่าดีใจด้วยแบบแคปชั่นไม่รู้แคปหมูแน่นอนอ่ะที่ตอนคืนอ่ะ
Y no parece que vayan a sacar el pie del acelerador.
ถ้าน้องไม่ ฝึกน้องอาจจะโดนถล่มได้นะ โอ้สองพันยี่สิบหกมันเกิดมาเพื่อผมว่ะแต่ผมแค่เสียดายอย่างเดียวแม่ง
La jugada.
มึงช่วยปรับจุดมึงช่วยปรับแบบ ลูกมุมอ่ะเหมือนเดิมได้ปะ กูขอละ
Gullit.
ผู้ชมดูเมสซี่ดูเมสซี่ดูเมสซี่ สาม งานแก้ย้ำว่างานแก้จีเนียสไม่ให้มีครั้งที่สามแน่
Estamos empachados.
โอ้สามศูนย์แล้วแค่นั้นแหละกดหยุดเกมก่อน
Aprovecha que se para el partido.
มีอะไรจะให้ดูด้วย
El partido está tres.
โอเคให้เขายิงก่อน
Roberto Carlos. Recupera la posesión de la pelota en su propio campo. Pase hueco.
โอเคได้เตะมุม ตั้งแต่ pes สองพันเอ้ยตั้งแต่ eFootball สองพันยี่สิบหกอ่ะ ยังไม่เคยเปิดมุมเข้าเลยน้อง
Cuidado acá,
ใครเป็น เหมือนกันบ้าง
es un equipo fuerte en el juego aéreo.
ยังไม่เคยเปิดมุมเข้าเลยว่ะ ดูดิ กูคิดถึงนิวนิ้วทองชิบหายถ้าสมัยเป็นเป็นสองพันยี่สิบห้านะ คือเปิดมุมยิ่งกับจุดโทษอ่ะยิ่งกว่าจุดโทษด้วยซ้ำอ่ะ
La filtra la carrera.
โอกาสการเข้าแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
Lam. Gullit. Gullit.
โหโอ้โหโอ้โห <laughs> ไม่ต้องเลี้ยงละแม่งหมุนเป็นเดอะหมุนเลยกูดิดกู กูดิดผมเป็นเดอะหมุนครับ
Cambia, la manda al centro. McTominay. Lo dejaron venir. La agarró genial.
ผมอาจจะเล่นท่าเยอะแล้วนะคุณผู้ชมเพราะว่าผมนำเขาเยอะแล้วนะครับ
Muy cerca. Es un jugador que no necesita excusas para patear
เนี่ยซีดาน turn มันยากตรงไหนวะเนี่ย
Le dan un poquito de margen, le pega.
ซีดาน turn มันยากตรงไหนครับน้อง
Amigos del fútbol,
เนี่ยดูดิ ดูดิ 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 โอ้ เฮ้ยกูทำได้ไงไอ้สัตว์นี่มันผู้เล่นพรสวรรค์ ของจริง คือเอาง่ายนะถ้าพี่มีซีดาน turn ทุกตัวนะพี่บอกตรงใครเจอกับพี่ก็ได้หมดอ่ะอุ้ย
ต่ออีกสักเกมต้องเท่าไหร่ครับพี่ห้าสิบห้า
โอ้โหพี่ปิดคิวแล้วอ่ะน้องเดี๋ยวพี่ต้องไปตัดคลิปครับ น้องชายรอรอรอตอนสองทุ่มได้ไหมน้องเจเจ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห นี่มันแบบ ประเทศไทยใครก็ได้หรือเปล่าแบบนี้ ย้ำว่างานแก้นะครับเกมล่าสุดผมเคยแพ้เขามานะครับผม เกินไปว่ะ ดูโอ้โห ดับที่เราซัดซ้ายเท้าที่ไม่ถนัด
L.
Llega justo para interceptar.
กูลิดกู turn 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 เอ้ยดูฝ่ายตรงข้ามแย่งไม่ได้คุณผู้ชมเกินไป เอี้ยกูทำได้ไงวะเนี่ย
Cuando arranca de esa manera es una pesadilla para
โอ้โหถ้ามันเข้ามือผมแล้วดูดิ คือใครที่หยุดผมได้ก็ต้องแบบเอานิ้วผมไปอ่ะ เอาไงนะ ใครจะหยุดผมได้ต้องเอานิ้วผมไปเท่านั้น โอ้ กูยังตกใจกับฝีมือตัวเองเลยว่ะคนดู
Lo dejaron.
เฮ้ยแต่ช็อตตะกี้กูลิดเวอร์จริงนะคุณผู้ชมช็อตซีดาน turn เห็นปะ สองตัวเอาไม่อยู่อ่ะ turn turn ต่อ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 โอ้โหแม่ง turn แบบเหนือชั้นจัดใครอัดคลิปไว้บ้างวะ
Es probable que, que ya no quiera arriesgar más.
สัตว์ มีคนอัดคลิปไว้ไหมครับช็อต turn ตะกี้ สุดเกิน โอ้โหไม่ได้ละ เนี่ยจะหยุด turn ได้ก็ต้องสไลด์คุณผู้ชม ดับเครื่องชนแบบสไลด์อ่ะ
Lo cortan justo. Si superaba el marcador quedaba solo en el área.
แล้วดูช็อตสวน โอ้โหแม่งแทงไม่ได้เปรียบเลย
Saca el pelotazo para los delanteros.
แม่งไม่มีให้ดูย้อนหลังด้วยดิไม่มีใครอัดคลิปมีใครอัดคลิปไว้ไหมเนี่ยช็อต turn เมื่อกี้ผมโกงจัดเลยว่ะ โอ้โห โอ้โหแม่งเอ้ยได้ยิงจนได้ เวอร์จัดใช่ครับน้อง สวัสดีพี่ยีนด้วยนะครับผม เกมท้ายหวังว่าจะมีความสุขกันนะคุณผู้ชม โอ้ย ผัดกันแพ้กันผัดกันชนะอยู่นั่นแหละ <laughs> ไม่มีใครชนะตลอดไปหรอกมันสลับกันแพ้สลับกันชนะ ไปดูในช่องได้สนุกจริง
Solo, pero lo cortaron bien. Fue un buen intento. Dio el desmarque, atención.
สไลด์แม่งเลย
Lo bajaron en el área, al árbitro no le queda otra.
นี่แหละครับการดับเครื่องชน ถ้าปล่อยให้เขาหลุดไปได้นะเขาอาจจะยิงเข้าแต่อันนี้เราอย่างน้อยเราก็มีหวังมาวัดกันที่จุดโทษ เพื่อโอกาสที่เราจะจะปัดได้
Mano a mano ha quedado frente al arquero.
ซ้ายหรือขวา
Puede ser fundamental.
ซ้ายหรือขวา อันนี้คือจิตวิทยายิงตรงกลางชัวร์ อันเน่
Son posibilidades
เจอจิตวิทยาจีเนียสเล่นเขาให้แล้วอ่ะน้อง
sola vez el partido.
ก็รู้อยู่ว่าชื่อช่องคือจีเนียสอัจฉริยะ ก็แบบกลไกในการแบบจิตวิทยาก็เต็มเปี่ยมอยู่อะครับ โอ้โหแม่ง ผมไม่ไม่ได้
Roberto Carlos. Lam.
โอ้โห พาเมอร์ไม่ไม่เติมให้เลยวะ
Qué bien lo vio.
โอเค
Hay tiro de esquina.
เกมสุดท้ายงานแก้ก็ถือว่าถล่มเลยนะครับเนี่ย บอกตรงงานแก้จีเนียสถนัด
Atenta la defensa para cortar ese pase al hueco. Si pasaba, el pase no prospera.
จริงๆผมไม่พลาดไม่พลาดไม่ไม่ควรพลาดแพ้ด้วยซ้ำ
Plantados en campo propio.
แต่ก็เขาเก่งแหละคุณผู้ชมที่เคยชนะผมได้นะ คนที่ผมเจอนะครับเก่งๆ กูลิดกูไม่สนละกูลิดกูจะหมุนกูลิดกูจะหมุนอย่างเดียว
El juez señala tres minutos
กูลิดบอกกูหมุนจนปวดหัวแล้ว
Intercepta y se queda con la pelota. Sí, excelente anticipo. La cruza. Palo, reventó el arco.
ชิวๆโอเค จบเกม ยุคนี้เกมนี้ มันเกิดมาเพื่อผมโดยเฉพาะครับ แค่นั้นแหละ